โอมือชอปเปอร์สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ น้องแพทลงไปในเมืองค่ะ แล้วขาไปนะคะ น้องแพทไม่เจอจ้ะทุกคนน้องแพทเจอบางอย่างนะคะ แต่ขากลับนะคะ น้องแพทเจอค่ะ นั่นก็คืออะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบว่าปีนี้น้องแพทยังไม่ได้กินเลยนะคะ แล้วก็ลูกคือแบบนี่เลยค่ะ ลูกใหญ่มากๆเลย นั่นก็คือนี่เลยค่ะ มาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ ลูกเยอะมากมะหลอดจ้ะทุกคน บ้านน้องแพทเรียกว่าเสทูสานะคะ ตรงนู้นก็มีนะคะ ลูกเยอะมาก แต่น้องแพทแปลกใจว่าทำไมเขาไม่เก็บกันนะคะ แต่ไม่รู้แหละ เขาไม่เก็บแต่น้องแพทจะเก็บนะคะ แล้วก็แบบคิดถึงอันนี้เลยอะทุกคนอะไรนะพริกเกลือพริกเกลือเนาะหรือว่าจะเอาไปยำก็ได้เอาไปตำก็ได้ เดี๋ยวน้องแพทขอเก็บนะคะ แล้วก็จะเอาไปตำหรือยำนั้นเดี๋ยวมาดูอีกทีนึง แต่ขอเก็บใส่เก็บใส่เสื้อแล้วกันเนาะเพราะไม่มีถุงนะคะ ทุกคน อุ้ยเดี๋ยวก่อนลืมค่ะ ลืมชิมให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวขอสักลูกหนึ่งเอาแบบนี้เลย ไม่ใช่ลูกหนึ่งแล้วเอามาเป็นพวงเลยค่ะ มีแต่ฝุ่นทุกคนฝุ่นติดเยอะมาก แต่ก็ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าฝุ่นธรรมชาติเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวขอชิมลูกนี้ก่อน ใช้เสื้อในการเช็ดแบบนี้เลยนะคะ บางคนอาจจะซีเรียสในความสะอาดนะคะ แต่น้องแพทคือได้หมดนะคะ ขอแค่แบบเช็ดได้เนาะเช็ดได้กินได้กินนะมาดูเนื้อข้างในลูกนี้ อันนี้คือยังไม่สุกดี 100%นะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกดิบเกินไปนะคะ แต่ถ้าดิบเกินไปจะเป็นแบบนี้ ลูกออกเขียวๆแบบนี้คือเปรี้ยวมากนี่ค่ะ อันนี้คือเปรี้ยวมากแน่นอนนะคะ แต่ที่น้องแพทเอามาเนี่ยคือจะเริ่มไม่ค่อยฝาดแล้วทุกคน เพราะว่าตอนแรกๆตอนที่ยังเป็นลูกสีเขียวมันจะฝาดใช่ไหมคะ แต่นี่คือกำลังดีเลยค่ะ ไปจิ้มพริกเกลือหรือว่าเอาไปยำนั่นแหละอร่อยเนาะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวน้องแพทขอตัวเก็บก่อนนะคะ เห็นแบบนี้แล้วมีใครสนใจมาช่วยเก็บไหมคะ เก็บเพลินมากเพราะว่าเยอะมากเลย ทุกคนมาหรือว่าใครจะคอมเมนต์มาก็ได้นะคะ เปรี้ยวปากกันไหมคะ เอาไปทำอะไรดี นอกจากเอาไปยำเอาไปตำแนะนำมาได้เลยค่ะ ขอตัวเก็บก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวกลับบ้านไม่ทัน เย็นซะก่อนโอ้เยอะมาก